ชาวราศีตุลทุกท่านวันนี้ก็ได้กลับมาพบกันกับเราอีกเช่นเคย นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลว่า ภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันหรือเปล่าหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้นเข้ามารับฟังในคลิปของเราในวันนี้ในคลิปของเราจะมีคำตอบและจะมีการบอกให้ท่านได้มีการรู้ตัวหรือว่ามีการเคลื่อนไหวได้ในช่วงนี้การที่เรียกว่าดวงชะตาของท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาที่เราได้ทำกันมาไว้ในช่วงก่อนนั้นบางคนทำบุญ ทำทานก็มีกุศลหนุนแต่บางคนไม่ได้ทำเอาไว้มากก็อาจจะไม่มีกุศลหนุนบุญช่วยในช่วงของเดือนนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็เกิดในสิ่งที่ดีบางท่านนั้นก็เกิดอยู่ในสิ่งที่ดีมีเงินมีทอง ชาวราศีตุลนั้นอาจจะไปประสบกับความสำเร็จอีกต่างหากในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้บางท่านนั้นที่ทำไว้ดีก็จะมีงานเกิดขึ้นและก็จะมี <coughs> เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้น บางคนก็โชคดีบางคนที่ไม่มีโชคไม่มีลาภจะทำอะไรก็ติดขัดในช่วงนี้ก็ถือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันบางคนนั้นก็ ไม่มีบางคนก็มีก็แปลกอยู่เหมือนกันก็คือว่าบางคนก็ถามมาว่า ดวงชะตาของแต่ละคนทำไมไม่เหมือนกันทั้งๆที่เกิดพร้อมกันบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของเราที่ทำกันมาในช่วงก่อนนั้น ถ้าหากว่าใครทำดีก็จะมีโอกาสที่จะได้โดดเด่นและจะได้มีดวงที่ดีอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของการงานการเงินถ้าหากว่าเราประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับตัวเราได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาเราดีเราจะประกอบกิจการค้าขายหรือว่าทำงานอย่างอื่นในช่วงนี้ก็ถือว่าดีมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาตัวท่าน บางคนก็ไม่มีก็ถือว่าดวงชะตายังไม่เกิดยังไม่เปิดให้ท่านได้มีโชคมีลาภบางท่านนั้นก็ยังตกอับอาภัพอยู่ขึ้นอยู่กับดวงของเราอีกเช่นเดียวกันเราจะทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าบางทีบางครั้งดวงชะตายังไม่เปิดก็ถือว่าเราก็ต้องลำบากลำบนทนไปก่อนจะทำงานอะไรตอนนี้บางทีบางครั้งก็สะดุดหรือว่าติดขัดบางทีบางครั้งก็ไม่ได้งานทำ ก็มีชาวราศีตุลแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนก็ร่ำรวยมีเงินมีทองมากมายเหลือใช้เหลือเก็บอีกต่างหากบางคนก็ไม่ค่อยมีชักหน้าไม่ถึงหลังก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนา ดวงชะตาจึงทำให้แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันการที่เราทำนายดูดวงนี้อีกเช่นเดียวกันเราทำนายโดยส่วนรวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะตรงกันบ้างบางทีบางครั้งนั้นอาจจะไม่ตรงก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกัน ในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของความดีความมั่งมีของชาวราศีตุลซึ่งเกิดอยู่ในเดือนกันยายนนี้ จะทำให้ดวงชะตาของท่านในด้านของการงานก็จะมีความสำเร็จหลายด้านหลายอย่างการทำงานของท่านนั้น ท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครก็จะได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน อยู่กับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดี ดวงของท่านจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือและจะมีเพื่อนฝูงอีกมากมายการทำงานของท่านนั้นก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดงานบางสิ่งบางอย่างจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในเรื่องของการงาน บางทีบางท่านก็มีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านและให้กำลังใจท่านบางคนก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากจะมีเจ้านายคอยเกื้ออำนวยช่วยเหลือท่าน ท่านจะทำอะไรประกอบกิจการอะไรในเรื่องของการค้าขายก็จะดี ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไร ก็ให้ท่านรีบลงทุนได้เลย ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านในเรื่องการงานถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการก็ยิ่งดีในช่วงนี้ท่านจะมีเจ้านาย คอยสนับสนุนและให้กำลังใจบางทีบางครั้งท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตกว่านี้อีกต่อไปจะมีคนอีกมากมายที่เรียกว่าคอยรับใช้ท่าน ท่านอาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกต่างหากในช่วงต่อไป ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่ามีโชคมีลาภอย่างมากมาย การเงินการทองก็ถือว่าดีมั่งมีเงินทองชาวราศีตุลนั้น จะไม่บกพร่องในเรื่องของการงานการเงินการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับได้จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงที่ดวงชะตาของท่าน มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ท่านอาจจะร่ำรวยเกิดขึ้นกับตัวของท่านบางท่านที่เคยยากจนมาในช่วงก่อนนั้นมาบัดนี้ก็จะมีเงินมีทองจะมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังอีกต่างหากในเรื่องการเงินการทองนั้นก็ถือว่าท่านมีเหลือใช้เหลือเก็บอีกต่างหากก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนที่เกิดอยู่ในราศีตุลอีกเช่นเดียวกันบางส่วนนั้นก็ไม่มีกินบางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องตกงานก็มีบางคนก็ถึงกับชักหน้าไม่ถึงหลังในเรื่องการเงินการทองก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนบางคนก็ไม่มีกินไม่มีใช้บางทีบางครั้งนั้นต้องไปขอพึ่งคนอื่นก็มีก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นมันขึ้นอยู่การที่เรียกว่าทำมาค้าขึ้นหรือว่าทำมาค้าขาย ถ้าหากว่าเราทำมาค้าขายในช่วงนี้เราจะมีกำไรอย่างงดงามแต่บางคนก็ดวงไม่ดีค้าขายก็ไม่ได้กำไรบางทีก็ทุนหาย กำไรหดหมดไปทุกๆวันในช่วงนี้ก็ถือว่า ให้ท่านทำกันเข้าไว้เพราะว่าขึ้นอยู่กับความมานะและมีความอดทน ชาวราศีตุลทุกท่านแต่หากว่าท่านทำอะไรมีผลสำเร็จก็ให้ท่านทำต่อไป บางทีบางท่านนั้นเกิดมาพร้อมกันอาจจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ขอให้ท่านอย่าท้อ ให้ท่านตั้งใจและมีความมุ่งมั่นท่านจะได้ดิบได้ดีในวันข้างหน้าถ้าหากว่าการงานที่ท่านทำนั้นตอนนี้ท่านทำด้วยความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าความลำบากยากแสน ก็ขอให้ท่านทนต่อไปต่อไปท่านจะได้ดิบได้ดี จะได้มีเจ้านายส่งเสริมให้ท่านได้ทำงานดีๆกว่านี้ในช่วงนี้ให้ท่านลำบากหรือว่าให้ท่านมีความมานะอดทนกันไปก่อนในช่วงนี้บางท่านนั้นก็ทำงานที่ดีเรียกว่ามีเงินมีทอง เพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนร่ำรวยจะมีเงินมีทองเหลือใช้เหลือเก็บอีกต่างหากบางทีก็มีการเอาไปขวากหรือว่าเอาไปเปิดร้านหรือว่าไปเปิดกิจการต่างๆได้อีกในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองของชาวราศีตุลภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นผลสำเร็จที่ดีจะไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้การทำมาหากินก็จะเลินรุ่งเรืองดี ในเรื่องการเงินก็ถือว่าดีมีเข้ามาหาหลาย หลายๆช่องทางการที่ท่านทำมาหากินนั้นหรือว่าการ ตั้งใจจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จท่านอาจจะได้ดิบได้ดีบางท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในเรื่องการเงินนั้นท่านจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอท่านอยากจะได้อะไร ท่านก็จะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นประสบกับความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันในช่วงของ เดือนกันยายนนี้ชาวราศีตุลทุกท่านก็อยากให้ท่านได้เข้าใจว่าต่อไปนี้ในช่วงของวันที่17ซึ่งมีดาวพระอาทิตย์นั้นจะโคจรเลื่อนเคลื่อนอยู่เข้าสู่ในราศีต่างๆเช่นราศีกันอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ให้ท่านระวังในเรื่องของแต่ละเรื่องนั้นอาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกันนั้นจะเปล่งแสงรัศมีทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมีความกระทบกระเทือนในเรื่องของการที่ท่านต้องระวังหนึ่งให้ท่านระวังในเรื่องการทำงานบางทีบางครั้งท่านอาจจะทำงานร่วมกันหลายคนหรือว่าหลายหน้าที่อันนี้จะมีการโต้เถียงกันได้หรือว่าจะมีการผิดพลาดในช่วงนี้ให้ท่านระวังเข้าไว้ในเรื่องคำพูดคำจา หรือว่าจะเจรจาอะไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใจร้อนงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ถ้าหากว่าท่านทำด้วยใจเย็นๆพูดจาดีๆพูดจาเพราะๆงานของท่านก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีจะมีคนคอยสรรเสริญและมีคนคอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอแต่บางคนอีกเช่นเดียวกันที่เกิดมาพร้อมกับท่าน ในช่วงนี้บางคนก็ดวงไม่ดี เป็นคนที่อาภัพอับโชคตกงานอยู่เสมอทำอะไรก็ไม่ได้ผลสำเร็จอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับอีกท่านหนึ่งในช่วงนี้การเงินการทองของท่านในช่วงนี้ก็มีการสะดุดและมีการขาดเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังบางทีบางครั้งต้องไปขอหยิบขอยืมเข้ามาก่อนในช่วงนี้แต่ต่อไปท่านผู้นี้อาจจะได้มีโชคมีลาภได้ดิบได้ดีเกิดขึ้นกับตัวท่านในช่วงของเดือนตุลานั้นก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลในแต่ละคนจะมีการเปลี่ยนแปลงชนิดที่เรียกว่าไม่เหมือนกันบางคนก็ไปในทางที่ดีบางคนก็ไปในทางที่ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านฟังคลิปของเราแล้วในวันนี้ถ้าหากว่าฟังกันดีหรือว่าฟังคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามไว้ ถ้าเราลงคลิปใหม่ๆอีกเราก็จะได้มาเจอหรือว่ามาพบกันอีกเช่นเคยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้รับฟังคลิปของเรามาจนจบในครั้งนี้ขอให้ท่านทุกคนนั้นจงโชคดีกันทุกคนครับสวัสดี